เรื่องราวของคุณแตงโมเนี่ยบอกเลยนะว่ายังมีอีกหลากหลายแง่มุมให้คุณผู้ชมได้ติดตาม วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราจะพาไปดูพัฒนาการความน่ารัก ความสวยและความเซ็กซี่ของคุณแตงโม ต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณแตงโมเนี่ยเขามีใบหน้าที่ทั้งสวยหวาน
จริงน้องสวยแต่เด็กอ่ะเออ
และมีความเซ็กซี่ปนอยู่ในคนเดียวกันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อย่างที่หลายคนทราบมาบ้างแล้วนะว่าแตงโมโลดแล่นอยู่ในวงการมานานกว่า
สวยจริงอ่ะ
ยี่สิบ ปีแล้ว
โหชอบลุคนี้มาก
เธอมีผลงานทั้งละคร ภาพยนตร์ถ่ายแบบโฆษณาเพียบเลย
สุดยอดอ่ะ อืม
โดยเธอแจ้งเกิดจากบทนางร้ายในเรื่องเบญจาคีตาความรัก
อืม
สมัยนั้นเนี่ยเธออายุ สิบเก้า ความน่ารักความสวยสมวัยของแตงโม
อุ๊ยชอบทรงนี้
ก็ฉายแววไม่แพ้นักแสดงคนอื่นๆนะคะ แต่ด้วยฝีไม้ลายมือทางการแสดงทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตก
อืม
จนมีละครหลายเรื่องติดต่อเข้ามา ทั้งบทร้ายทั้งบทนางเอก คือเรียกได้ว่าหลากหลายคาแรคเตอร์เลยที่ติดต่อเข้ามานะคะ และเมื่อโตโตมาทางด้านสายการแสดงแล้ว แตงโมก็ยิ่งเปล่งประกายความสวยบวกกับความเซ็กซี่
อืม
ผ่านผลงานภาพนิ่งนี่คุณผู้ชมดูนะ เนี่ยนิตยสารชื่อดังทั้งนั้นเลยนะคะ ที่แตงโมขึ้นปกนะ
ทุกหัวอะเออ
แล้วก็ดีกรีความเซ็กซี่ของเธอเนี่ยต้องบอกนะว่าเป็นที่ยอมรับ และถูกยกให้เป็นเซ็กซี่สตาร์แถวหน้าในยุคหนึ่งก็ว่าได้นะคะ
อืม
เรียกได้ว่าแตงโมเป็นนักแสดงที่มีความสามารถ และมีภาพลักษณ์ในวงการบันเทิงที่หลากหลายจริงๆค่ะ
อืม
สวยจริงนะ สวยแบบไม่มีอะไรกั้นเลยจริงๆนะสำหรับเธอคนนี้นะ
ค่ะ นางหุ่นดีอืม
นอกจากผลงานผ่านทางนิตยสารแล้วนะคะ แตงโมยังอวดความเซ็กซี่ใน Instagram ส่วนตัวอย่างสม่ำเสมอเลยนะ ยิ่งตอกย้ำว่าความเซ็กซี่ของเธอไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่เธอสร้าง แต่เป็นความเซ็กซี่จากข้างในตัวตนของเธอเนี่ยแหละนะคะ เช่นเดียวกับการเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่มาจากเนื้อในของเธอจริงๆ
อืมค่ะ
คือเอาจริงๆนะ พอไปย้อนดูหลายๆเรื่องราวทั้งละครเอ่ยทั้งภาพยนตร์เอ่ย
ค่ะอืม
ทำให้เห็นเลยนะว่าแตงโมเนี่ยเป็นคนที่เอาอยู่ทุกบทบาท ทั้งร้ายทั้งดีคือเอาอยู่จริงๆอะนะ
จริง อืม ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องรูปร่างต้องยอมรับนะคะว่าเป็นร่างที่ฟ้าประทานมาจริงๆคือโมเนี่ยหุ่นดีตั้งแต่แบบเล็กตั้งแต่เข้าวงการ
เนาะ
เธอก็ได้รางวัลสาวเซ็กซี่มาหลายปีถูก
นั่นแหละ จริงคือหุ่นดีมากจริงๆจน่ถึงปัจจุบันน่ะอะรุ่นราวคราวเดียวกันเพลไปหมดแล้วโมยังรักษาหุ่นดีมากจริงๆนะสุด
ใช่ใช
ใช่ค่ะ
ยอดเลยอ่ะ
อ่ะ